ฉินเหลียงอี้ วีรสตรีหญิงแห่งเสฉวน ก่อนจะไปรู้ถึงวีรกรรมของเธอ เรามาทำความรู้จักกับประวัติของเธอกันหน่อยดีกว่า ฉินเหลียงอี้นั้นไม่ใช่ชาวจีนฮั่น แต่เป็นชนชาติม้งครับ เธอเกิดในปีว่านลี่ที่สาม ตรงกับปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ พื้นเพเป็นคนเมืองจงโจว ปัจจุบันคืออำเภอจงเสียน ขึ้นกับเขตมหานครฉงซิ่ง ว่ากันว่านางมีร่างกายสูงใหญ่เกือบหนึ่งจ้าง หรือเกือบสองเมตร ในวัยเยาว์เนื่องจากเป็นชาวเขาเผ่าม้ง นางจึงเรียนวิชาขี่ม้า ยิงธนู และสู้รบ ตามแบบคนเผ่าม้ง ที่ทุกคนเป็นนักรบไม่แยกหญิงชายแบบชาวจีนฮั่นครับ และเมื่อเธอเติบโตขึ้นเป็นสาว ก็ได้แต่งงานกับหม่าเฉียนเฉิง ซึ่งเป็นเจ้าเมืองซื่อจู่ในราวปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ เกิดกบฏชาวนาที่ทำนาโดยหยางหยิ่งหลง ในเสฉวนครับ หม่าเฉียนเฉิง ซึ่งเป็นกรมการเมืองท้องที่ ก็ต้องนำทหารออกรบปราบกบฏตามคำสั่งของราชสำนัก ซึ่งฉินเหลียงอี้ที่เป็นภรรยาก็ร่วมนำทัพออกรบด้วย โดยเวลาออกรบนางจะใส่ชุดเกราะสีขาวเสมอ ผลการรบนั้นเป็นไปอย่างยอดเยี่ยม กองทัพเมืองซื่อจู่ทำผลงานได้ดี และหม่าเฉียนเฉิงก็ได้รับการปูนบำเหน็จรางวัลจากราชสำนัก ให้เป็นแม่ทัพเขตจงโจว ในช่วงระหว่างปีว่านลี่ที่สามสิบ จนถึงสิ้นรัชกาลว่านลี่นั้น เกิดการกบฏย่อยๆในเสฉวนและหูเป่ยหลายครั้งครับ ซึ่งหม่าเฉียนเฉิงกับฉินเลี่ยงอี้ก็นำกองทัพออกร่วมต่อสู้ตามบัญชาของราชสำนักเสมอๆ โดยฉินเลี่ยงอี้ได้ก่อตั้งกองทหารม้าหอกขาวขึ้น มีผลการรบยอดเยี่ยม ขนาดที่ว่าบุกไปที่ไหนไม่เคยพ่ายแพ้ และนางก็นำทัพออกต่อสู้เสมอ จนในกองทัพว่ากันว่าฉินเลี่ยงอี้น่าจะเก่งกว่าสามี อย่างหม่าเฉียนเฉิงเสียอีก ฉินเหลียงอวี้ ถือเป็นแม่ทัพที่ชาวเสฉวนโดยเฉพาะชาวฉงชิ่งให้ความนับถือยกย่องมากที่สุดคนหนึ่ง และได้รับการนับถือเป็นหนึ่งในสามเทพที่คอยปกป้องเสฉวนคู่กับเตียหุยและงันเหงียม ขุนศึกในสมัยสามก๊ก โดยเธอมีวีรกรรมที่ทำให้ชาวเสฉวนทุกคนจดจำเธอได้ดังนี้ ปีไท่ชางที่หนึ่ง ตรงกับคริสตศักราชหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ฉินเหลียงอวี้ นางขายสมบัติส่วนตัวจำนวนมากเพื่อใช้เป็นทุนรอนในการนำกองทัพอาสาจากเสฉวนราวสามพันคน เดินทัพขึ้นเหนือหลายพันลี้ไปรบในตงเป่ยเพื่อปกป้องชาติ ว่ากันว่ากองทัพของฉินเหลียงอี้มีวินัยสูงมาก เดินทัพไปที่ใดก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน พอไปถึงเหลียวตง กองทัพทหารม้าหอกขาวของฉินเลี่ยงอี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม รบชนะลี่เจินหลายครั้ง ในรัชกาลฉงเจิน ฉินเหลียงอี้นำทัพออกรบช่วยเหลือราชสำนักปราบกบฏหรือขุนศึกที่กระด้างกระเดื่องไปทั่วแผ่นดิน ทั้งในเสฉวนบ้านเกิด ตงเป่ย หูเป่ย หูหนาน และสานซี ผลงานของเธอไม่เคยพ่ายแพ้เลย จนครั้งหนึ่งที่ยกทัพใหญ่จากเสฉวนไปช่วยอัครมหาเสนาบดี ส้าวเจี้ยซุ่น รบกับหลี่จื้อเฉิงในเหอหนาน ที่เพราะความอ่อนแอของกองทัพหมิงทำให้กองทัพทหารม้าหอกขาวพ่ายแพ้ยับเยินครับ ฉินเลี่ยงอี้เสียทหารใต้บังคับบัญชาไปสามหมื่นคน และต้องถอยทัพกลับเมืองซื่อจู่บ้านเกิดไป ท้ายสุดในปีฉงเจินที่สิบเจ็ด กองทัพกบฏชาวนาของหลี่จื้อเฉิงก็ ตีปักกิ่งแตก ราชวงศ์หมิงจึงล่มสลายลง ในขณะนั้นเอง ฉินเหลียงอวี้ก็กำลังต่อสู้กับจางเสียนจง ขุนศึกกบฏชาวนาผู้ยิ่งใหญ่แห่งเสฉวนครับ ซึ่งฉินช่วยปกป้องเมืองซื่อจู่และพื้นที่ใกล้เคียงจงโจวจากการปล้นสะดมและทำลายล้างของจางเสียนสำเร็จ ต่อมาเมื่อพวกแมนจูเข้าด่านมาและตีจางเสียนจงล่าถอยไปจากเสฉวนในปีหลงอู่ที่สอง หรือว่าคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก นั้น ฉินเหลียงอวี้ก็ยังนำกองทัพทหารม้าหอกขาวแห่งเมืองสื่อจู้ต่อต้านแมนจูต่อไปครับ จนเธอได้รับแต่งตั้งจากจักรพรรดิหลงอู่ที่ฟู่โจวให้เป็นหรือผู้พิทักษ์รัชทายาท ซึ่งเป็นตำแหน่งระดับสูงมากเท่าที่ผู้หญิงเคยได้รับ และนี่คือวีรกรรมที่ทำให้เธอกลายเป็นที่นับถือดั่งเทพที่คอยปกป้องเมือง โดยฉินเหลียงอวี้มาถึงแก่กรรมในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ครับ เนื่องจากเธอตกจากหลังม้าในขณะที่ขี่ม้าออกตรวจลาดตระเวนป้องกันข้าศึกด้วยวัย เจ็ดสิบห้า ปีครับ